안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ KARINA จาก aespa นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยแม่เกาชาว netizen เกาหลีเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องชุดของ KARINA นั่นเองนะครับแสดงความกังวลเป็นห่วงแล้วก็พูดไปถึงทางทีมงาน costume แล้วก็สไตลิสต์ด้วยว่าทำไมนั้นชุดของ KARINA ถึงเกิดข้อผิดพลาดได้มากมายได้บ่อยครั้งขนาดนี้จากช่วงที่ผ่านมาในการ comeback ครั้งล่าสุดนี้นะครับในดราม่านั่นเอง จากเพลงดราม่าสุดปังสู่ดราม่าเรื่องชุดนะครับที่ครั้งนี้แฟนคลับเนี่ยออกมาแสดงความเป็นห่วงให้กับ KARINA แล้วก็พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์ไปยังทางทีมงานนะครับว่าทำไมถึงจัดชุดให้กับ KARINA แบบนี้ ชาวเน็ตเนี่ยก็ได้รวบรวมมานะครับว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นบ้าง ที่กล้องมองเห็นหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเห็นเกี่ยวกับชุดของ KARINA นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าชุดของ KARINA นั้นเจอเข็มนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่า KARINA นั้นจะต้องเต้นอย่างหนักทำการแสดงบนเวที แต่ว่าเสื้อของ KARINA ถุงมือของ KARINA นั้นเนี่ยกลับมีเข็มนะครับที่ปักขึ้นมาแบบโดดเด่นชัดเจนเลย คือมันอันตรายมากๆถ้าหากเต้นไปแล้วมันไปทิ่มโดนบริเวณใบหน้า หรือว่าดวงตาหรืออาจจะไปโดน member คนอื่นๆ หรือว่าพี่แดนเซอร์ มากมายหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ชาวเน็ตนั้นเนี่ยรวบรวมมาไม่ว่าจะเป็นพื้นรองเท้าของ KARINA นะครับที่แบบเกิดหลุดขึ้นมาได้ เสื้อผ้าที่ขาดเอ่ยนะครับ เข็มที่พุ่งขึ้นมาหรือว่าที่ปักอยู่บนเสื้อของ KARINA อย่างที่เราได้บอกไป มีเหตุการณ์แม้กระทั่งรองเท้าของ KARINA เนี่ยที่เหมือนเป็นคู่เดียวกัน แต่ว่าพื้นรองเท้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อีกคู่นึงเนี่ยจะมีความหยักๆเหมือนจะเกาะพื้นเวทีได้ดี แต่อีกคู่นึงเนี่ยกลับเรียบแบนซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆถ้าหาก KARINA เนี่ยลื่นล้มไปในตอนที่กำลังเต้นอยู่ ชาวเน็ตก็เลยมาตั้งกระทู้นะครับแล้วก็พูดถึงการหลายคอมเมนต์บอกว่าเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าเรื่องเข็มที่ปักอยู่บนเสื้อและทิ่มออกมาขนาดนั้นรับไม่ได้จริงๆ มากมายหลายความคิดเห็นเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องเข็มของ KARINA ว่ามันอันตรายเกินไป ทีมงานปล่อยผ่านมาได้ยังไง บางคนก็วิเคราะห์กันว่าเข็มนี้มันไม่ได้หลุดออกมาจากเสื้อ แต่ว่ามันปักอยู่บนเสื้อ ดังนั้นน่าจะเกิดความผิดพลาดและความประมาทเลินเล่อของทีมงานเองที่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น หลายคอมเมนต์ก็บอกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆ แม้แต่พื้นรองเท้าที่ไม่เหมือนกันก็ทำให้ KARINA นั้นแสดงได้ไม่เต็มที่ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าเคยเห็นว่ามีคนพูดถึงเสื้อของ KARINA ที่เกือบจะหลุดห่างออกจากกันหรือขาดออกจากกันนั่นเองนะครับ ระหว่างตัวเสื้อแล้วก็ตัวที่เป็น สายรั้งนะครับเป็นสายใสๆที่เอาไว้ใส่ล็อกกับเสื้อไม่ให้หลุดหรือว่ากันโป๊ะสายอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับถ้าหากหลุดไปเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่อาจจะทำให้เสื้อเนี่ยเลื่อนลงไปได้หลายคนเป็นห่วง KARINA ทั้งเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นบนเวทีเรื่องความปลอดภัยนะครับบางคนก็ห่วงในเรื่องของเสื้อผ้าจะหลุดจะรุ่ยลงไปหรือเปล่าหลายความคิดเห็นเลยที่เป็นห่วง KARINA แล้วก็หลายความคิดเห็นเช่นเดียวกันที่โจมตีแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงการทำงานความปล่อยปละละเลยนะครับของทางทีมงานที่จัดทำเสื้อผ้าให้กับ KARINA นั่นเองยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆทีๆติดต่อกันเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง